สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สิบห้า วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสร้างกำลังใจนะ สร้างพลังบวกก็พอ อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ สี่เหรียญ Hermit อัศวินดาบ สองเหรียญนะคะ สามถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ หกถ้วยนะคะ Ace of Swords อ่า Judgment สามดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายอัศวินไม้เท้านะคะ เตรียมต้อนรับนะข่าวดีนะเรื่องการเงินได้เลยนะคะ เนี่ยโชคลาภทางการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนแล้วนะหวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้นะคะ มีโอกาสได้เงินพิเศษ อาจจะเป็นเงินโบนัสนะคะ เงินตกเบิกนะ เงินผลตอบแทนจากที่เราได้ลงทุนลงแรงอะไรเอาไว้นะคะนะก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามามากขึ้น หรือไม่ก็อาจจะได้จากการทำงานจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองนะจากน้ำพักน้ำแรงที่เราได้เพียรพยายามทำสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะถึงคราวนะที่จะมีผลตอบแทนเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะเป็นราศีที่จะมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะนะเตรียมต้อนรับความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้เลย เป็นความโชคดีที่มันมาจากการลงมือทำมาจากความขยันตั้งใจของคุณด้วยนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะอาจจะมีการวางแผนการเงินที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะพอเราวางแผนให้มันเป็นระเบียบก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินค่อยๆดีมากขึ้นนะหรือถ้ามีปัญหาหนี้สินคุณก็สามารถเคลียร์ได้นะคะหรือไม่ก็เจรจาต่อรองมีการประนีประนอมที่มันจะส่งผลดีกับสภาพคล่องทางการเงินของคุณนะทิศทางการเงินจะค่อยๆดีมากขึ้น หรือไม่ก็คุณสามารถจะเริ่มนะที่จะมีเงินเก็บแล้วก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนในสิ่งที่จะ สร้างผลกำไรในอนาคตก็ได้แต่ว่าการจะลงทุนอะไรนั้นอาจจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยทำในสิ่งที่เรามีความรู้มีความถนัดหรืออย่างน้อยๆก็อาจจะมีความชอบในสิ่งนั้นนะคะะอย่างเช่นถ้าเราอยากจะเปิดร้านอาหารนะเราก็ต้องมีความรู้เรื่องการทำอาหารเรื่องของการตลาดการบริหารบ้างนะก็จะทำให้การทำธุรกิจของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะคือเราต้องรู้ระบบนะของการทำธุรกิจให้ดีนะคะนะอย่าทำเพราะ ความอยากอย่างเดียวนะเราเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยหรือถ้าเราไม่แน่ใจนะคะยังอาจจะเพราะว่าอ่อนประสบการณ์ใดๆนะเราก็ไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์นะก็สามารถช่วยได้หรือไม่ก็อาจจะหาความรู้จากในสื่อโซเชียลก็ได้นะสมัยนี้นี่อยากรู้อะไรนี่ก็ไป search หาได้โดยทันทีก็จะมีข้อมูลหรือมีคนที่เคยประสบความสำเร็จนะเขาก็มีการเผยแพร่เคล็ดลับนะคะความสำเร็จต่างๆมากมายนะเราก็ไป ไปเรียนรู้จากคนเหล่านั้นก็จะสามารถทำให้ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆบางทีเราก็ต้องออย่าใจร้อนนะคะค่อยๆทำนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งแบบทุ่มสุดตัวแบบเงินลงทุนสูงเกินไปมิฉะนั้นอาจจะสร้างความกดดันแล้วก็ พลอยทำให้เราทำผลงานออกมาไม่ดีมันอาจจะกลายเป็นความเครียดแล้วก็อาจจะ กลายเป็นปัญหาตามมาก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะเนี่ยก็ถือว่านะดวงการเงินพุ่งแรงนะค่อยๆดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยมีเงินมีทองเข้ามาหรือมีโอกาสได้คว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะที่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะเงินที่เราควรได้นะมันก็จะเป็นของเราด้วยนะมีข่าวดีเรื่องเงินมีข่าวดีเรื่องของงานใหม่ด้วยนะใครที่กำลัง มองมองงานใหม่มองหาสิ่งใหม่ๆทำนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้หรือมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาทำให้เรามีความกระตือรือร้นหรือเป็นการได้ challenge ความสามารถของเราเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญนะได้ทำงานใหญ่ที่มันจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือไม่ก็อาจจะ ได้ไปร่วมงานใหญ่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นงานบุญงานมงคลงานงานเฉลิมฉลองนะคะที่มันจะทำให้เรามีความสุขก็ได้นะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการไปร่วมงานนะใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยนะคะอาจจะมีการรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมดีๆอาจจะไปเป็นอาสาสมัครก็ได้นะช่วยเหลือคนที่มีปัญหาคนที่เดือดร้อนนะคะได้ทำกิจกรรมดีๆนะก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้สร้างความสุขให้กับตัวคุณสร้างความสุขให้กับคนอื่นนะการเฉลิมฉลองบางทีก็อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะที่ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะคะฉลองเปิดกิจการใหม่ร้านค้าใหม่นะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ล้วนแล้วก็เป็นสิ่งดีๆนะเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะหรือเรากำลังรู้สึกเครียดสิ้นหวังหมดพลังอยู่ๆมันก็ เหมือนได้กำลังใจที่ดีได้ เพรสชั่นใหม่ๆได้แรงบันดาลใจที่ดีทำให้เรานึกอยากจะทำสิ่งที่เราตั้งใจหรืออยากทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือกำลังใจจากตัวของเราด้วยนะถ้าไม่มีใครให้กำลังใจเราก็ตัวเราเนี่ยนะคะถ้าเราให้กำลังใจนะตัวของเราเป็นนะก็จะทำให้เรามีแรงฮึดสู้แล้วก็สามารถส่งต่อกำลังใจนั้นนะให้กับคนอื่นได้นะคะรวมถึงเป็นราศีที่จะมีเรื่องของความรักความผุดความผูกพันเก่าๆที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเพื่อนเก่าหรือพบคนที่เราเคยรู้จักนะได้เจอคนที่เราอยากเจอก็ได้นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นรักเก่าที่หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนคุยเก่านะแฟนเก่านะที่จะได้มาเจอกันอีกครั้งถ้าคุณโสดนะเขาโสดต่างคนต่างโสดเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้ก่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรืออาจหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยนะรักต่างศาสนาต่างเชื้อชาติแต่ความแตกต่างมันก็ไม่สามารถจะทำลายความผูกพันที่ดีต่อกันได้หรือไม่อาจจะเป็นคู่รักที่เลิกลากันไปมันเหมือนรักรักเลิกเลิกนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถเลิกลากันได้เพราะว่าความรักความผูกพันที่มันมีมากจนเกินกว่าจะจากกันได้นะยังไงก็คุยกันเคลียร์ใจกันดีๆนะถ้าหันหน้ามาคุยกันด้วยด้วยเหตุและผลให้มากขึ้นก็อาจจะทำให้คุณสองคนเข้าใจกันแล้วก็กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะหรือไม่ก็การกลับมาครั้งนี้อาจจะต้อง มีในเรื่องของการให้อภัยนะคะเรื่องของความรักที่อาจจะเป็นการให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นความผูกพันเก่าๆหรือความรักที่ดีกำลังจะบังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะหรือไม่ก็คุณอาจจะได้เดินทางไปในที่ที่คุณรู้สึกดีเป็นที่ที่มีความทรงจำดีๆก็ได้อาจจะหมายถึงที่ทำงานนะคะอาจจะได้ย้ายไปทำงานที่เก่านะทำไง ทำงานในหน้าที่เก่าๆหรือทำงานกับทีมงานกับเพื่อนที่เราเคยทำงานด้วยก็ได้ ทำแล้วรู้สึกสบายใจเหมือนทำงานกับครอบครัวทำงานกับคนที่เราไว้ใจนะก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยหรือคุณกำลังรอคอยคำตอบในเรื่องอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะนะสมหวังในสิ่งที่ ที่คิดนะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยหรือบางท่านนะคะที่อาจจะกำลังเจอเจอปัญหาชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหางานหรือปัญหาในเรื่องใดๆก็ตามนะคะก็ขอให้ใจเย็นๆนะเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เสมอแล้วก็อะไรที่มันเป็นความล้มเหลวเป็นอดีตที่มันผ่านมาแล้ว เราอย่าไปเศร้าหรืออย่าไปจมปักกับมันมากเกินไปเราควรจะ มองถึงอนาคตหรือปัจจุบันเนี้ยควรจะรักตัวเองให้มากๆนะคะมันอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้มองให้มันเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่จะสอนเราไม่ให้ไม่ให้ทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งไม่ดีแล้วก็จะไม่ทำอีกนะคะก็จะเป็นสิ่งที่สอนเราในการใช้ชีวิตต่อไปและนี่แหละก็อาจจะเป็นสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ที่มีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ อย่าสูญเสียความมั่นใจนะบางคนนี่ทำผิดพลาดก็อาจจะเสียกำลังใจไม่อยากทำนะคะไม่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่นะก็ ไพ่อยากจะสื่อว่า จงให้โอกาสตัวเองอีกครั้งนะคะคุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถแต่อาจแต่อาจจะบางสถานการณ์อาจจะใจร้อนหรือยังขาดประสบการณ์อยู่บ้างนะหรืออาจจะต้องเจอบทเรียนบททดสอบก่อนก็ได้ที่จะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะคะก็อยากจะให้มองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีนะแล้วก็จงมั่นใจในความสามารถในศักยภาพของตัวคุณก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้นะคะแล้วก็มีโชคลาภนะจากการเดินทางด้วยช่วงนี้ใครมีแผนเดินทางก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะเดินทางไปติดต่องานดีลงานอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้รับนะการตอบรับที่ดีมากๆหรือไม่ก็บางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ออกรถใหม่นะคะนะได้ออกรถใหม่ได้ยานพาหนะคันใหม่ หรือมีโชคลาภจากการเดินทาง การที่คุณเดินทางไปดีลงานไปเสนองานใดๆ ก็อาจจะมีโอกาสดีๆนะที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาในระหว่างทางก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอผู้คนหลากหลายนะได้รู้จักคนมากหน้าหลายตาที่ทำให้เรา มีแรงบันดาลใจดีๆ หรืออาจจะมีความคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ การที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ไปอยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคย จนทำให้เราต้องปรับตัว พอเราปรับตัวได้นะ ทีนี้เหมือนกับว่าเรามาถูกทางแล้ว ก็จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการเงิน การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะ ช่วงเวลาของการได้คว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะนะหรือมีความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นในกลุ่มครอบครัวในหมู่เพื่อนฝูงได้รับข่าวดีที่รอคอยรวมถึงนะการเดินทางหรือการที่คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะอย่าสูญเสียกำลังใจถ้าคุณเคยทำผิดพลาดทุกคนล้วนทำผิดด้วยกันทั้งนั้นนะคะไม่มีใครนะที่จะไม่เคยทำผิดนะคนไม่เคยทำผิดนี่คือคนขี้เกียจที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะนะเราเราจะต้องอ่าเป็นคนที่ขยันนะมีความเพียรพยายามก็จะทำให้คุณได้พบเจอความสำเร็จในชีวิตนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ